ประเทศจีนเป็นประเทศที่กลายมาเป็นหนึ่งในผู้นำเทคโนโลยีของโลก ด้วยการพัฒนาระบบเทคโนโลยีและสาธารณูปโภคอัจฉริยะต่างๆ แบบก้าวกระโดดในเวลาไม่กี่ทศวรรษ ที่ทำให้ชาวจีนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างกับอยู่ในโลกแห่งอนาคต สิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือ ระบบรถไฟความเร็วสูง จีนได้เปิดสายแรกไปแค่ สิบหก ปีที่แล้ว ณ ปี สองพันยี่สิบสี่ จีนมีระบบรถไฟความเร็วสูงมากกว่า สี่หมื่น กิโลเมตร ทั้งรวดเร็วและนั่งสบายมาก และไม่ใช่แค่รถไฟความเร็วสูงเท่านั้น รถไฟฟ้าในเมืองก็ล้ำไม่แพ้กัน ปัจจุบันจีนมีเกือบ ห้าสิบ เมืองที่มีระบบรถไฟฟ้าที่ใหม่สะอาด และราคาถูกมากๆ ที่ทำให้การคมนาคมดีขึ้น สามารถเดินทางภายในเมืองได้อย่างสะดวกสบาย นอกจากนี้จีนยังครองสถิติงานสร้างที่สุดในโลกหลายอย่างมาก ด้วยเทคโนโลยีการสร้างที่อยู่ในระดับ top ๆของโลกเลย เช่น เขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขื่อนซันเสียตาป้า หรือ Three Gorges Dam สะพานกระจกที่ยาวที่สุดในโลก สะพานกระจกที่จางเจียเจี้ย และลิฟต์กลางแจ้งที่สูงที่สุดในโลกไปหลงเตี้ยนที ซึ่งอยู่ในจางเจียเจี้ยเช่นกัน สำหรับใครที่สนใจที่จะไปเที่ยวประเทศจีนกันนะครับ อาจจะสงสัยกันว่า เอ๊ะแล้วถ้าตอนซื้อของช้อปปิ้งกินข้าวจะต้องจ่ายตังค์ยังไง วิธีจ่ายเงินในจีนคล้ายๆกับในไทยเลยล่ะครับ แค่สแกน คิว อาร์ Code ด้วยจื้อฟู่เป่า หรือเวซินก็จ่ายสำเร็จแล้ว สอง แอปนี้เหมือนเป็นซูเปอร์แอปที่เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว นอกจากนี้เคยสงสัยไหมว่าคนจีนเขาพิมพ์อักษรจีนกันยังไง ในเมื่อภาษาจีนเป็นภาษาที่ไม่มีตัวสะกดก็ด้วยพินยินไง พินยินก็อักษรลาตินนี่แหละ แต่ระบบไอทีของจีนสามารถแปลงตัวพินยินเป็นตัวอักษรจีนได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้จีนสามารถเติบโตเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกได้ จริง ๆ แล้วประเทศจีนยังมีความล้ำทางเทคโนโลยีอีกมากมาย ที่อธิบายในคลิปเดียวก็ไม่จบต้องไปเที่ยวจีนเพื่อให้เห็นด้วยตาเปล่าแล้วมั้งครับ